สวัสดีครับ พบกับอีกหนึ่งเมนูอาหารนะครับ วันนี้เรามีหม้อตุ๋นแรงดันนะครับ ก็จะทำหมูตุ๋นแบบไม่ใช้เครื่องยาจีนนะครับ ไม่ใช้เครื่องยาจีน ใช้แค่สามเกลอ รากผักชี กระเทียม พริกไทยนะครับ ลุยเลยครับ ผมใส่น้ำในนี้ไป 1 ลิตรครึ่งครับ เดี๋ยวเราไปเอาหมูลงไปต้มซะก่อน ที่อยู่ ใส่หมูซะก่อน ต้มเพื่อจะตักฟองออกนะครับ ไม่ต้องรอน้ำร้อนนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ เนื้อหมูนี่ผมได้เป็นซี่โครงอ่อนกับบริเวณพุงแก้มของเขานะครับ ก็จะทำให้เวลาทำหมูตุ๋นแล้วจะมีรสชาติที่แปลกไปอีกแบบหนึ่ง แต่ก็นุ่มนะครับ นุ่ม ถ้าตามร้านเนี่ยเขาจะใช้ เขาเรียกหมูตรงขั้วตับนะครับ เป็นเอ็นบางๆ เป็นพังผืด เป็นพังผืด ปกติแล้วถ้าเราไม่ใช้หม้อแรงดันนี่ก็ต้องมี 3 ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้หม้อแรงดันแล้วเหลือสักครึ่งชั่วโมง ก็จะตุ๋นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แหละครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนี่แหละ เพียงแต่ว่าไม่ใช้เครื่องยาจีนเท่านั้นเองนะครับ ผมทำ เดี๋ยวตักฟองทิ้งครับ ตักฟองทิ้ง นี่เราตุ๋นไปเรื่อยๆ ครับ ถามว่าทำไมต้องทำตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ข้อดีคือน้ำซุปนั้นจะหวานน้ำต้มกระดูกที่เกิดจากซี่โครงอ่อนนะครับ อัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ในระหว่างที่รอนี้ผมก็มาเตรียมเครื่องหัวไชเท้านะครับ ผมจะทำอ่างใหญ่นะครับ เพราะว่าเราใช้เวลาค่อนข้างจะ ใช้อุณหภูมิค่อนข้างจะสูงกว่าปกติแล้วเพราะเป็นหม้อแรงดัน ดังนั้นหัวไชเท้าหั่นชิ้นใหญ่ได้เลย ให้ผมกลัวว่าจะมีชิ้นใหญ่น่าทาน ไม่ได้หั่นให้ละเอียดนะครับ เพราะว่าหั่นไปแล้วเดี๋ยวเสียงตกใจ นี่นะครับ วางไว้ รอน้ำเดือด ผมมาให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่าตอนนี้เขาเดือดแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ต้องช้อนฟองทิ้ง ฟองนี้ไปถือว่าเป็นสิ่งสกปรกนะครับ ทำให้สีน้ำซุปนั้นไม่สวยด้วย ช้อนทิ้งไปเลยครับ ไม่ต้องโหไม่ต้องงก โอ้โห ตอนนี้ข้างล่างอัดแน่น ไฟแรงมาเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว ตุ๋นนี่จะเป็นน้ำขลุกขลิกนะครับ น้ำขลุกขลิก ตักฟองทิ้ง นี่โอ้โห น้ำท่านเยอะมากนะครับ ลองสักนิดหนึ่งนะครับ ลองสักนิดหนึ่ง โอ้ ชิ้น เอาละครับ ผมจะใส่เครื่องเทศ สมุนไพรไทยนะครับ มีรากผักชี บุกเล็กน้อย กระเทียมลงเลยครับ รากผักชี กระเทียม พริกไทย แป๊บ แป๊บ เรามาใส่ตอนนี้นะครับ ไม่งั้นเราจะตักกลายเป็นว่าตอนที่เราตักฟองทิ้งเราไปตักเอาเครื่องเทศเขาทิ้งเสียเปล่าๆนะครับ ไชเท้าลงนะครับ จริงๆทำไชเท้าตุ๋นกระดูกหมูนี่ก็จบแล้วนะครับ พูดถึงว่า ไชเท้าหั่นชิ้นใหญ่นะครับ ไม่ต้องห่วง ที่บอก ผมจะปรุงรส ฝาเขียวครับ ฝาเขียว ก็ประมาณ ผมใช้ก็ประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะ ถ้าอย่างนี้ก็ครึ่งทัพพีครับ มันหอย แค่นี้ครับ พอสวยงาม มีคำถามว่าต้องใส่อะไรน้ำตาล ใส่ครับ ตาลโตนดใส่แค่นี้ครับ ใส่เยอะ ใส่เยอะครับ เผื่อแฟนเพลงถาม ไม่ใส่น้ำตาลเหรอ ใส่ก็ได้ ใส่แค่นี้ เราก็จะใส่ปิดฝา เอาละครับ เครื่องเทศลงแล้ว รากผักชี กระเทียม พริกไทย สังเกตดูสีนะครับ ถ้าชอบสีแบบนี้แค่นี้พอก็จบ แต่ถ้าอยากให้เข้มกว่านี้นิดนึงก็ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำนั่นแหละครับ เจือสี เติมเข้าไป สีเข้มนิดนึง เข้มไม่พอเติมอีก เอาละครับ ได้เรื่องแล้วครับ ผมจะปิดฝา แล้วเราก็จะทิ้งเขาไว้อย่างนี้ครับ 20 นาที <coughs> มีลูกศรชี้นะครับ ปึ้ง นี่ โอ้โห ระบบเซฟสุดยอดนะครับ หลังจากปิดฝาเนี่ยครับ เราก็จะมีระบบเซฟตี้เขา ตอนนี้พอร้อนแล้วกดไม่ได้แล้วนะครับ ล็อกแล้ว เขาไม่ให้เราเปิดแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็ขึ้นแถบสีแดงแล้ว ดีมาก เอาละครับ ทีนี้เราจะปรับวาล์ว มันจะมีตุ๋นผัก ตุ๋นเนื้อสัตว์นะครับ เนื้อสัตว์แบบหนาแบบเราไว้ตรงกลางแล้วกันนะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วครับ ลองกัน 20 นาทีครับ เดี๋ยวกลับมาชมกัน มันจะอร่อยชนิดที่ว่าไม่ง้อน้ำจิ้มเลยทีเดียว เอาละครับ ตอนนี้เซฟตี้วาล์วเขาให้เราเปิดได้แล้ว ค่อยๆ เปิดดูกัน 20 นาทีผ่านไปนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห เดี๋ยวให้ดูกันจะๆ นะครับ ว่าหน้าตามันอย่างนี้ เปื่อยหมดแล้วนะครับ เปื่อยหมดแล้ว หัวไชเท้าก็สวยงาม โอเคครับ จะทดสอบครับ มาดูหัวไชเท้าหน่อยครับ โอ้ย ฟิน หัวไชเท้านั้นได้ที่เลยนะครับ ดูกระดูกซี่โครงเลยครับ โอเค เปื่อยยุ่ยเลยครับ สวยงาม รออะไรล่ะครับ ตักทานครับ นี่ ตักอย่างนี้เลยครับ ไม่ต้องเกรงใจ ได้แล้วครับ หมูตุ๋นพร้อมหัวไชเท้านะครับ สีไม่เข้มมาก ไม่พึ่งยาจีน สูตรแบบไทยๆ เราเนี่ยนะครับ สุดยอดครับ